ขาหมูพะโล้นะคะ ใส่ผงขมิ้นนะจ๊ะเด้อแล้วก็พริกไทย ใส่แป้งมันลงไปจักหน่อย มากระเทียมลงไปนะง่ายจ้ะเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้จะประมาณจะครึ่งชั่วโมงจ้ะสวัสดีจ้านี่เขาก็เจียวน้ำสับปะรดนะจ๊ะเด้อใบมิ้นกระเทียมกับหอมลงไปเลย แล้วก็เห็ดหอมนะจ๊ะเป็นส้มเขียวหวานหรือส้มก็ได้นะ ลงไปเลยจ้า ปิดฝาจ้ะตุ๋นอีก ดีจ้านี่เสร็จแล้วเด้อจ้าพะโล้ขาหมูจ้าที่แรกเขาใส่เป็นชิ้นแล้วจ้าแบบนี้มันก็มาหั่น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 หน่อยๆจ้ะบางๆคุณชายแดน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ โอเคเด้อจ้าได้ไปเฮ็ดกินกันจ้า ฝากกดไลค์ฝากติดตาม
อร่อยอร่อย